ผมชัยพัฒน์ ณ ระนองจาก Toyota Pearl ภูเก็ตครับ ปรัชญาที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับก็คือทำงานแบบเป็นทีมเวิร์กทำงานกันเป็นทีมเวิร์กที่ดีแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ดูแลลูกค้าอย่างให้เหนือความคาดหวัง ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความเชื่อมั่นเนี่ยต้องทำให้ลูกค้ามั่นใจในการให้บริการของเรานะครับ ดูแลลูกค้าตามสัญญาที่เราได้ให้ไว้กับลูกค้า มีความดูแลใกล้ชิด แล้วก็ดูแลให้ลูกค้าประทับใจสูงสุดครับ เราต้องจดจำลูกค้าให้ได้นะครับ ว่าลูกค้าท่านนี้มีความต้องการอะไร กับสินค้าที่ผ่านมาหรือการ มารับบริการนะครับ สาเหตุที่ทำให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการกับเรานะครับ ก็ต้องดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุด ใช้ประสบการณ์ที่เรามีอยู่เปิดธุรกิจมา สี่สิบหก ปีแล้วนะครับ ก็ใช้ประสบการณ์ทั้งเรื่องของการขาย เรื่องบริการหลังการขาย มีบุคลากรช่าง ทั้งพนักงานขายที่ประสบการณ์สูง ดูแลลูกค้าอย่างมืออาชีพ และก็ดูแลลูกค้าอย่างประทับใจสูงสุดครับ